ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้คุณแม่นนนี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านวันที่ 10 เมษายน 2563 นี้นะคะ เช็คเลย มีเงินเข้า 5 รายการนะคะ เป็นเงินของรายการอะไรใครมีสิทธิ์ที่จะได้รับบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยนะคะ ก่อนติดตามรับชมรับฟังฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ วันที่ 10 เมษายน 2563 นี้นะคะ ก็จะมีเงินเข้าอยู่หลักๆเลยนะคะ 5 รายการ รายการแรกนะคะ ก็จะเป็นเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด จ่ายให้กับเด็กแรกเกิด ซึ่งได้รับทุกวันที่ 10 ของเดือนอยู่แล้วนะคะ ก็คือเดือนละ 600 บาทนะคะ โดยจะโอนเข้าบัญชีพ่อแม่พี่น้องโดยตรงนะคะ รายการที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นเงินค่าป่วยการอสมนะคะ ของเดือนมีนาคม 2563 ก็จะเข้าให้เดือนนี้นะคะ ในวันที่ 10 จำนวน 1,000 บาท รายการที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ ส่วนรายการที่ 4 ก็จะเป็นเงินเบี้ยความพิการนะคะ ซึ่งจะโอนให้ทุกวันที่ 10 ของเดือนนะคะ และตามปฏิทินในเดือนนี้ก็จะโอนให้ในวันที่ 10 เมษายน 2563 นะคะสำหรับเงินผู้สูงอายุนะคะ จะได้รับตามขั้นบันไดนะคะ ตามอายุแบบขั้นบันได ซึ่งจะให้ 600 ถึง 1,000 บาทนะคะ ในส่วนของผู้พิการนะคะ นอกจากที่ท่านจะได้รับเงินเดือนละ 800 บาทนะคะ ในเดือนนี้ท่านก็จะได้รับเงินช่วยเหลือนะคะ อีกรายละ 1,000 บาทนะคะสำหรับผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการ ซึ่งเงิน 1,000 บาทนี้นะคะ ก็เป็นมาตรการช่วยเหลือนะคะ เป็นการจ่ายเงินเยียวยาผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการ 2 ล้านกว่ารายนะคะ ทั่วประเทศเลย จ่ายให้คนละ 1,000 บาทนะคะ เพิ่มจากเบี้ยพิการที่ให้อยู่แล้วทุกเดือนนะคะ โดยใช้เงินจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ โดยจะให้กรมบัญชีกลางนะคะ โอนเข้าในบัญชีของท่านในเดือนเมษายน 2563 นี้นะคะ ก็คือในเดือนเมษายน 2563 นี้นะ ผู้พิการก็จะได้รับเงินที่ได้รับอยู่แล้วนะคะ 800 แล้วก็เงินที่ได้รับจากมาตรการเยียวยานะคะ ผลกระทบจากโควิด -19 อีกคนละ 1,000 บาท ผู้พิการก็จะได้รับในเดือนนี้นะคะ 1,800 บาท และรายการที่ 5 นะคะสำหรับบางท่านก็จะได้รับเงินช่วยเหลือในวันที่ 10 เมษายนนี้นะคะ ก็จะเป็นเงินมาตรการช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะคะ ซึ่งผ่านการลงทะเบียน ทางเว็บไซต์ www เราไม่ทิ้งกัน .com นะคะ แล้วเมื่อมีการตรวจสอบพิจารณาคุณสมบัติแล้ว ท่านก็เป็นผู้ที่ผ่านได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทนะคะ ต่อเดือนจำนวน 3 เดือน ซึ่งก็จะเริ่มจ่ายให้ตั้งแต่วันที่ 8 เมษายน 2563 นะคะ ส่วนวันที่ 9 และ 10 เมษายน ทางภาครัฐนะคะ ก็จะโอนเงินให้ผู้ที่ผ่านการคัดกรองนะคะ และมีการตรวจสอบคุณสมบัติเรียบร้อยแล้ว โดยวันที่ 9 ถึงวันที่ 10 เมษายนนี้นะคะ ก็จะมีการโอนให้กับผู้มีสิทธิ์นับล้านคนนะคะสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์รับเงินเยียวยานะคะ หรือว่าเงินช่วยเหลือต่างๆ 5 รายการที่จะเข้าในวันที่ 10 เมษายน 2563 นี้นะคะ ท่านก็ลองไปเช็คดูนะคะ ว่าเงินของท่านเข้าแล้วหรือยัง ก็เป็นข้อมูลข่าวสารที่นำมาฝากท่านในวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้คุณแม่นนนี่ด้วยนะคะ คุณแม่แชร์เรื่อง